ครับนี่ก็จะเป็น ร้านเก่าครับร้านดั้งเดิม ขายของเบ็ดเตล็ด gift shop ทุกอย่างครับ หลายอย่างครับ เป็นพวกเครื่องใช้ของใช้เครื่อง ครัวครับ มีหม้อมีกระทะมี ถ้วยจานชาม นี่เป็นพวกพลาสติก สินค้ามีมากมายหลายชนิดครับ อยากได้หยังก็มาเรียกเอาครับ
ถูกใจตัวไหนก็ตัว
ครับ ช่วงนี้ก็ที่พบกับเจ้าของร้านครับที่แนะนำเจ้าของร้านครับ คุณแม่แต๋วครับ
มาเด้อวันนี้เปิดร้านใหม่ขายของสินค้าราคาถูกจุดศูนย์รวมอยู่สี่แยกอาโกมีหลายอย่าง
เออ เออ
ขายของราคาถูกมาเด้อวันนี้พี่น้องก็ได้ลูกค้าคนไหนก็ได้มาดูมาชมเด้อ
ถูกใจไหนเรียกไป
เออ สี่แยกอาโกเนี่ย เอาแค่นี้แหละ
อ่า อ่า
บ้านไหนล่ะ
เอา
เว้าบ่เป็นเด้อโฆษณา
<laughs>
เว้าบ่เป็นหรอก
เว่าเวกเล็กก็เว่าไปตัวแล้วเปิดร้านนั่น เปิดร้านไม่ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองกันตัว
เว้าบ่เป็นแต่ว่าขายของเป็นอยู่
เออ เออ
ก็มีเบิดตัวอย่างนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าสิเอาอิหยังได้เบิด
เออ
ก็จะเข้ามาว่าซั่น
เออ
มีครบเบิดตัวอย่างอยู่เด้ แล้วก็ขายถูกกว่าหมู่
อืม
เท่านี้ล่ะให้มาเบิ่งเอาให้มาพิสูจน์เอา
เอา ครับครับ เอาอยากของร้านเว้าบ่เก่งครับ
เว้าบ่เก่ง
ขายของเก่ง
แต่คุยภาษาเก่งอยู่
ครับเปิดร้านใหม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับให้กิจการก้าวหน้าครับ ร่ำรวยเงินทองครับ เฮงๆครับ อันนี้ตรงข้ามกันก็ที่เป็นร้าน แฟชั่นครับ ขายเสื้อผ้า
เดี๋ยวนี้มีแต่อย่างนี้มันมีแต่คนลาวเองก็มีคนจีนคนไทย
ออกจากที่แยกมาก็ประมาณ20 เมตรครับ มาครับ มาแวะเลยครับ หาง่ายง่ายครับ
มันของบ่เน่าเลยเนาะ มันของบ่เน่าเนาะ
พี่น้องบ้านโนนธาตุครับ
ไปตามอำเภอ เดี๋ยวนี้เขาทำแบบหลาย
อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องบ้านเฮาครับ มาอุดหนุนเด้อ
ดวงแก่กับที่ไปตำหน้าราชการราชการ
มาอุดหนุนกันครับ ทั้งพี่น้องโนนธาตุทั้งพี่น้องน้องต้องห้องแล้วครับ
อันนี้ขนาดบ่ได้ทำราชการก็ยังทำราชการได้กันเลยโอ้ยอยู่ในราชการนะ
มามาครับ มาอุดมาหนุนให้กิจการเจริญรุ่งเรืองครับ
ได้จะมีคนไหว ได้จะมีคนขาย